เคยได้มีอยู่ครั้งหนึ่งได้มีเด็กคนหนึ่งดูการ์ตูน Tom and Jerry ตอนนี้ไปแล้วเขาเครียดและเขากลัวจนถึงขั้นที่ว่าเขากระโดดตึกฆ่าตัวตายเลยครับ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak เหมือนเดิมครับผมและในวันนี้นะฮะเราก็อยู่กันในรายการประจำสัปดาห์แบบนี้กับหลอนสุดสัปดาห์ซีซั่น2 EP ที่ 11 แล้วครับผม เป็นอีกหนึ่ง EP นะครับที่เราอัดกันตอนตี 3แล้วก็ตัดกันตอนตี 4เหมือนเดิมนะฮะ <laughs> ไม่เป็นไรครับผมสู้ๆกันต่อไปฮะซึ่งสำหรับหัวข้อหรือว่าเนื้อหาในสัปดาห์นี้นะครับต้องขอบอกเลยว่ายังเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นจริงความน่ากลัวหรือปริศนาต่างๆเกี่ยวกับการ์ตูนที่เราหลายๆคนยังไม่เคยรู้กันมาก่อนอยู่เนื่องจากว่าผมเนี่ยได้ไปอ่านคอมเมนต์มาได้มีหลายๆคนเนี่ยขอมาหลากหลายมากมายและหลายเรื่องมากๆผมก็เลยขออนุญาตไล่ทำไปเป็นทีละเรื่องทีละเรื่องแล้วกันนะครับซึ่งหัวข้อในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับตอนของการ์ตูนเรื่องเรื่องหนึ่งที่เขาว่ากันว่าการ์ตูนเรื่องนี้เป็นการ์ตูนที่ฮิตตลอดกาลมาตั้งแต่ในรุ่นยุค 90 ยันมาถึงปัจจุบันว่ากันว่าการ์ตูนเรื่องนี้เป็นการ์ตูนอมตะที่ใช้คำว่าน่าจะไม่มีเนื้อหาที่น่ากลัวหรืออะไรแอบแฝงอยู่ภายในการ์ตูนเรื่องนั้นเลยแต่ในความเป็นจริงแล้วมีคนกลับพบว่ามันได้มีอยู่ตอนตอนหนึ่งที่เขาเคยเผยแพร่ออกสู่จอทีวีและตอนนั้นเนี่ยเป็นตอนที่ dark มากถึงขั้นที่ว่าทำให้เด็กคนคนหนึ่งเนี่ยดูและเกิดอาการทางจิตจนต้องฆ่าตัวตายเลยก็มีเช่นกันครับซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้ที่ผมกล่าวมานั่นก็คือ Tom and Jerry นั่นเองครับคือจะบอกว่าหลายๆคนคงอาจจะตกใจเมื่อผมพูดชื่อเรื่องออกมาเพราะว่า Tom and Jerry เนี่ยเป็นการ์ตูนวัยเด็กที่ผมจำความได้ก็คือเป็นการ์ตูนที่ค่อนข้างสนุกแมวกับหนูหยอกล้อเล่นกันทำนู่นทำนี่อะไรมากมายแล้วก็จบเป็นตอนๆไปคล้ายๆกับโดเรมอนอะไรประมาณนี้นั่นแหละคุณผู้ชมแต่ว่าพอเราลองเจาะลึกหาข้อมูลจริงๆดูแล้วปรากฏว่า Tom and Jerry นั้นเขาว่ากันว่ามันได้มีอยู่ตอนหนึ่งที่ทางผู้สร้างเนี่ยเขาได้แบนออกไปเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเป็นตอนที่ dark มากๆและใช้คำว่ารุนแรงกว่าหลายๆตอนมากเลยว่ากันว่าเคยมีเด็กคนหนึ่งได้ดูตอนนี้เข้าไปก่อนที่มันจะโดนแบนเด็กคนนั้นหลังจากดูเสร็จถึงขั้นที่ว่าไปทำการฆ่าตัวตายจนเป็นข่าวใหญ่เลยก็มีเช่นกันครับ เรื่องนี้น่าสนใจมากแล้ววันนี้ผมได้รวบรวมข้อมูลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการรอช้าก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยและช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ถึง ไม่ถึงหรอกอ่ะกดเท่าไหร่ก็ตามนั้นแล้วกันอยากได้ 40,000 มันไม่ถึงอยู่แล้วอ่ะ 30,000 30,000 ไปช่วยๆกันหน่อยนะคุณผู้ชมเนี่ยแค่คลิกคลิกเดียวนะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในคลิปพร้อมๆกันเลยครับ ปุ๊บ เวลาเราพูดถึงเรื่องของการ์ตูนยุค 90 ที่โด่งดังไปทั่วโลกเนี่ยผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนก็คงจะนึกอยู่หลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นทั้ง The Simpsons Scooby-Doo หรือจะเป็นงองแงงกับเงอะงะการ์ตูนเหล่านี้เป็นการ์ตูนยุค 90 ที่โด่งดังมากในยุคนั้นและใช้คำว่าในปัจจุบันก็ยังโด่งดังอยู่และมีหลายๆคนติดตามอยู่ด้วยซึ่งการ์ตูนที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นการ์ตูนที่อยู่ในค่าย Cartoon Network ทั้งหมดเลยแต่คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่ามันยังมีอยู่อีกการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่อยู่ในค่าย Cartoon Network เหมือนกันและเป็นการ์ตูนที่สนุกมากๆแต่หลายๆคนไม่รู้ว่าการ์ตูนเรื่องนี้อยู่ในค่าย Cartoon Network ซึ่งการ์ตูนเรื่องนั้นนั่นก็คือ Tom and Jerry นั่นเองครับคือถ้าเกิดว่าเราพูดถึงการ์ตูนเรื่อง Tom and Jerry เนี่ยผมกล้าพูดเลยนะฮะว่า 90-95% ในวัยรุ่นเราหรือวัยรุ่นยุค 90 2000 ต้นๆเนี่ยต้องรู้จักกันอย่างแน่นอนเพราะการ์ตูน Tom and Jerry นั้นเป็นการ์ตูนที่โด่งดังมากๆเนื้อหาคร่าวๆเนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาที่ไม่ได้มีอะไรตายตัวทั่วไปใจความหลักๆของการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับว่าหนูกับแมวแกล้งกันไปแกล้งกันมาแล้วก็มีตัวละครเสริมอย่างสุนัขแมวน้ำหรือตัวละครต่างๆอะไรมากมายที่เข้ามาเสริมเติมแต่งให้การ์ตูนเรื่องนี้สนุกขึ้นซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยจะมีเอกลักษณ์ของการ์ตูนโดยเฉพาะเลยนั่นก็คือเวลาเจ้าแมวหรือเจ้าหนูหรือตัวละครในเรื่องตัวใดก็แล้วแต่มีการถูกการกระทำเข้าไปจากการถูกกระแทกจากการสะดุดล้มหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะมีเอฟเฟกต์ที่เวอร์วังอลังการมากยกตัวอย่างเช่นโดนเปียโนทับปกติมนุษย์เราก็คงจะเละไปแล้วแต่ตัวละครใน Tom and Jerry กลับแบนไปกับพื้นและเป็นกระดาษแทนฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ผมยกขึ้นมาแต่มันก็จะมีอีกหลายๆอย่างที่อยู่ในการ์ตูนเรื่องนี้อีกเยอะแยะมากมายเลยซึ่งถ้าเราฟังดูแล้วเนี่ยมันก็คงจะเป็นการ์ตูนเกี่ยวกับความบันเทิงความสนุกสนานทั่วไปใช่ไหมครับแต่คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าการ์ตูนที่มีความบันเทิงแบบเต็มรูปแบบตรงนี้มันได้มีอยู่ตอนตอนหนึ่งที่เขาถูกแบนไปและหลายๆคนเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีตอนนี้อยู่ในการ์ตูนเรื่องนี้ด้วยครับซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเอาตามข้อมูลที่ผมไปหามาได้นะครับมีชื่อตอนว่า Tom Basement นั่นเองครับซึ่งตรงนี้นะครับผมต้องขอบอกคุณผู้ชมก่อนนิดนึงนะครับว่าเจ้าตอน Tom Basement ตรงนี้เนี่ยถ้าไป search หาในหน้าตอนนี้จะไม่มีให้ดูแล้วนะครับแล้วตอนที่ผมไปหาข้อมูลมาพยายาม search มากน้อยแค่ไหนผมก็หาตอนนี้ดูไม่ได้เช่นกันแต่ข้อมูลทั้งหมดนี้หรือเนื้อหาต่างๆเนี่ยได้มีหลายๆเว็บลงข้อมูลไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งวันนี้เราก็ได้รวบรวมข้อมูลไว้คุณผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกันแต่ก่อนที่เราจะลงข้อมูลตรงนี้ผมต้องขอบอกข้อมูลเบื้องต้นก่อนว่าเจ้าตอน Tom Basement ตรงนี้เนี่ยเป็น1ใน 13 ตอนของผู้กำกับที่มีชื่อว่าจีนดีฟเป็นคนกำกับการ์ตูน Tom and Jerry ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเคยอ่านข้อมูลต่างๆนานามากมายเกี่ยวกับ Tom Basement ตรงนี้มาหลายๆคนจะรู้ว่าจีนดีฟที่เข้ามากำกับ Tom and Jerry ใน 13 ตอนนี้เนี่ยใช้คำว่าหลายๆคนบอกว่าผู้กำกับคนนี้กำกับการ์ตูนได้ค่อนข้างแย่มากๆทั้งภาพทั้งเสียงลายเส้นหรืออะไรก็แล้วแต่คือมันดูแย่ไปหมดเลยและที่สำคัญไปกว่านั้นคือเนื้อหาหรือความรุนแรงอะไรต่างๆในตอนที่จอห์นดีฟนั้นเขาได้กำกับอยู่เนี่ยใช้คำว่ามันรุนแรงและมันโหดมากๆโดยเหตุผลที่เขาคาดการณ์กันว่าตอนเหล่านี้มันรุนแรงและน่ากลัวเนี่ยเขาคาดการณ์กันว่าจอห์นดีฟเนี่ยเขาถูกกดดันให้รับทำหน้าที่ในการกำกับ Tom and Jerry ทั้ง 13 ตอนนี้นั่นเองซึ่งหลายๆคนเนี่ยเขาเชื่อกันว่าผู้กำกับคนนี้เนี่ยเขาได้ระบายอารมณ์หรือว่าระบายความในใจ ลงไปสู่การ์ตูน Tom and Jerry และทำให้การ์ตูน Tom and Jerry นั้นน่ากลัวนั่นเองครับและข้อมูลตรงนี้นะครับเขายังบอกอีกว่าณเวลานั้นเองหลังจากที่จอห์นดีฟนั้นเขาได้ผลิตผลงานมาหลายตอนแล้วจู่ๆเขาก็ได้เกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมาในการทำตอนตอนหนึ่งของซีรีส์เขาให้มันออกมาแบบใจที่เขานึกคิดซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเขาว่ากันว่ามันน่ากลัวมากทั้งลายเส้นความรุนแรงน้ำเสียงหรืออะไรก็แล้วแต่มันเหมือนความในใจของคนคนหนึ่งที่อัดอั้นมานานและต้องมาระบายลงสู่จอทีวีหรือตัวการ์ตูนซึ่งในตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่ได้ on air ไปแล้วเพียงไม่กี่วันหรือไม่กี่เดือนเนี่ยตามข้อมูลเขาบอกเลยว่าตอนนี้ถูกแบนถาวรและไม่มีใครได้ดูตอนนั้นอีกเลยเนื่องจากว่ามีข่าวแว่วๆออกมาเคยได้มีอยู่ครั้งหนึ่งได้มีเด็กคนหนึ่งดูการ์ตูน Tom and Jerry ตอนนี้ไปแล้วเขาเครียดและเขากลัวจนถึงขั้นที่ว่าเขากระโดดตึกฆ่าตัวตายเลยครับ ซึ่งตรงนี้นะครับค่อนข้างน่ากลัวมากและตรงนี้ผมได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับตอนนั้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตรงนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมพอสมควรเลยและอยากให้คุณผู้ชมลองนึกภาพ Tom and Jerry ที่เราเคยดูกันมาหรือดูกันอยู่ในยุคปัจจุบันและลองเปรียบเทียบดูนะครับว่าเนื้อหาตอนที่ผมรวบรวมในตอน Tom Basement มานั้นมันน่ากลัวและมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนโดยข้อมูลของตอนนี้นะครับเขาได้บอกไว้ว่าเปิดฉากมาตอนแรกเนี่ยก็ดูปกติ Tom นะฮะซึ่งเป็นแมวเนี่ยเขาก็ได้อยู่กับเจ้าของบ้านในบ้านซึ่งภาพตอนนั้นเนี่ย Tom เขาได้นอนอยู่ที่หน้าประตูทางลงไปทางชั้นใต้ดินซึ่งณตอนนั้นเนี่ยจู่ๆทางเจ้าของบ้านก็ได้เดินมาเหยียบหาง Tom อย่างแรงจนทำให้ Tom เนี่ยร้องออกมาอย่างโหยหวนด้วยความเจ็บปวดว่ากันว่าภาพในการ์ตูนตอนนั้นเนี่ยสมจริงมากเหมือนกับความเจ็บปวดของ Tom นั้นเป็นความเจ็บปวดจริงๆที่เกิดจากการถูกเหยียบหางเลยและหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าของบ้านก็ได้หยิบเจ้า Tom ขึ้นมาพร้อมกับพูดใส่เจ้า Tom ด้วยอารมณ์โมโหว่าอย่าได้ลงไปทางชั้นใต้ดินเป็นอันขาดซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เจ้า Tom ค่อนข้างงงว่าทำไมต้องห้ามและในตอนแรกเขาก็ไม่ได้คิดจะลงไปอยู่แล้วทำไมต้องมาโมโหใส่เขาอะไรขนาดนั้นเขาก็ไม่ได้แปลกใจอะไรแล้วก็นอนต่อไปหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่เจ้าหนู Jerry ที่กำลังออกมาจากรูข้างผนังด้วยใบหน้าปกติยิ้มแย้มไม่ได้มีอะไรมากมายก็ได้มองไปเห็นเจ้า Tom กำลังนอนอยู่แต่ในตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ Jerry เขาได้ออกมาจากรูข้างกำแพงนั้นจู่ๆหน้าที่ดูใสๆไม่ได้มีอะไรกลับกลายเป็นรอยยิ้มแสยะที่น่ากลัวและน่าขนลุกมากว่ากันว่ารอยยิ้มนั้นทำให้คนดูหลายๆคนเนี่ยถึงขนาดที่ว่าสยองและเป็นภาพติดตาไปตามๆกันเลยและหลังจากที่ Jerry เนี่ยเขาได้ยิ้มแบบนั้นไปแล้วเขาก็ได้บุกเข้าไปแกล้ง Tom จนทำให้ Tom เนี่ยบาดเจ็บสาหัสถึง3ครั้งด้วยกันซึ่งในครั้งแรกกับครั้งที่2เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการแกล้งปกติทั่วไปไม่ได้มีอะไรแล้วก็เป็นอะไรที่สนุกทั่วไปใช่ไหมฮะแต่พอครั้งที่3เนี่ย Tom ดูเหนื่อยล้าและดูเจ็บปวดกับการที่ Jerry เขาแกล้งอยู่ตลอดเวลามากซึ่งภาพการถูกแกล้งครั้งที่3ของ Tom เนี่ยจบด้วยการที่ว่า Jerry นั้นได้โยน Tom ลงไปสู่ทางชั้นใต้ดินและสุดท้ายเนี่ย Tom ก็โดนเจ้าของบ้านโมโห ลงตามเข้าไปชั้นใต้ดิน และทำการโยน Tom ออกจากบ้านไปนั่นเองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ยังไม่จบแต่เพียงเท่านั้นนะครับพอหลังจากที่ Tom โดนโยนออกมาจากบ้านนั้น เจ้าของบ้านก็ได้เปิดประตูออกมาด่า Tom อยู่หน้าบ้าน ซึ่งณตอนนั้นเองเนี่ยสีหน้าของ Tom เขาก็เศร้าสร้อยมาก Jerry ที่เขาได้เห็น Tom โดนด่าอยู่นั้นเขาก็รู้สึกว่าไม่พอใจและสงสาร Tom ขึ้นมา Jerry ก็เลยได้เข้าไปป่วนเจ้าของบ้านหลังจากที่เจ้าของบ้านเนี่ยเข้าไปในบ้านแล้ว เจ้าของบ้านตกใจก็รีบวิ่งหนี Jerry แล้วก็บางทีก็วิ่งไล่บ้างสลับกันไปกันมา จนสุดท้ายเจ้า Jerry เนี่ยได้ไปหยิบมีดในครัวมา แล้วก็ทำการแทงเข้าไปที่ขาของเจ้าของบ้าน จนทำให้เจ้าของบ้านเนี่ยล้มลง และฉากหลังจากนั้นนั่นก็คือฉากที่น่ากลัวมาก เพราะ Jerry นั้นได้กระทำชำเราจนเจ้าของบ้านเนี่ยเสียชีวิตในรูปแบบของการ์ตูน Tom and Jerry ที่สยองขวัญเลยครับและหลังจากที่เจ้าของบ้านเสียชีวิตนั้น Jerry เขาก็ได้ออกมาหา Tom ข้างนอก แล้วก็ได้บอกกับ Tom ว่าเราได้ล้างแค้นให้เจ้าแล้ว เจ้าสามารถกลับเข้าไปอยู่ในบ้านได้ แต่เจ้าจะต้องให้ความร่วมมือกับเรา คือเจ้าจะต้องเอาศพของเจ้าของบ้านนั้น ลงไปอยู่ชั้นใต้ดิน เพื่อเป็นการปิดข่าวไม่ให้มีใครรู้ Tom ที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็รู้สึกว่า Jerry เนี่ยเป็นเพื่อนแท้มาช่วยเขามาทำให้เขาเนี่ยปลดแอกแล้วก็ปลดปล่อยได้ เขาก็เลยตกลงปรงใจจับมือกับ Jerry เลือกที่จะนำศพของเจ้าของบ้านลงไปสู่ชั้นใต้ดินนั่นเองครับและหลังจากที่ Tom เนี่ยได้แบกร่างของผู้ชายเจ้าของบ้านลงไปที่ชั้นใต้ดินนั้น เขาก็พบว่าชั้นใต้ดินเนี่ยมีศพของชาวบ้านอยู่เยอะแยะมากมาย บางคนเนี่ยเป็นคนที่สูญหายและยังมีการประกาศหาตัวอยู่เลย ซึ่ง Tom เนี่ยเขาก็ตกใจกับสิ่งที่เห็นมาก Jerry นั้นเขาก็บอกว่าให้โยนศพเจ้าของบ้านไปไว้กองกับพวกที่เขาเห็นเลย เขาก็ได้โยนเข้าไปและหลังจากนั้น Jerry ก็ได้ขอจับมือกับ Tom อีกครั้ง Tom ก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็ได้จับมือกับ Jerry แต่จู่ๆสีหน้าของ Jerry ก็เปลี่ยนไปเหมือนกับตอนแรกที่เขายิ้มน่ากลัวน่ากลัวใส่ Tom เลย และหลังจากที่ Jerry เขายิ้มใส่ Tom เสร็จแล้วปุ๊บจู่ๆ Jerry ก็หยิบมีดที่เขาได้ฆ่าเจ้าของบ้านฟันแล้วก็ทิ่มใส่ Tom จน Tom เนี่ยเสียชีวิตคาที่และใช้คำว่าสภาพศพเนี่ยดูไม่ได้เลยครับ ซึ่งณตอนนั้นเองเนี่ยหลังจากที่ Tom ได้ตายไปแล้ว Jerry เขาก็ได้หยิบศพของเจ้า Tom เนี่ยโยนเข้ามาในกองศพที่วางกองอยู่เรี่ยรายไปหมดเลย หลังจากนั้น Jerry เขาก็ได้เขียนประกาศขายบ้านไปแปะไว้ตรงหน้าบ้าน และก็จบด้วยการที่ว่ามีเสียงหัวเราะของ Jerry และใบหน้าของ Jerry ที่น่ากลัวออกมาจากบ้านบ้านนั้นนั่นเองครับ โหตอนนี้น่ากลัวมากครับคุณผู้ชม เป็นอะไรที่ใช้คำว่าแค่บรรยายออกมาเราเห็นภาพในหัวก็ขนลุกแล้วนะครับ และตรงนี้นะครับก็คือข้อมูลของ Tom Basement หรือว่าตอนตอนหนึ่งที่ Tom and Jerry ได้แบนออกไป และไม่มีใครสามารถหาดูได้แล้วนั่นเองครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะครับหลังจากที่ผมได้เรียบเรียงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่ากลัวผิดปกติไป แล้วรู้สึกว่ามันรุนแรงเกินไปหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าผมเป็นผู้กำกับคนนี้จริงๆ และได้กำกับ Tom and Jerry เนี่ยผมคิดว่าเนื้อหาแบบนี้ยังไงมันก็ on air ในทีวีหรือว่ามัน on air ในช่องทางอื่นๆไม่ได้อย่างแน่นอน อย่างนั้นมันเป็นไปได้ไหมว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องแต่งก็เป็นได้ ผมก็เลยลองหาข้อมูลเจาะลึกลงไปเรื่อยๆ ปรากฏว่าผมได้รู้แนวโน้มที่ใช้คำว่าเป็นแนวโน้มความเป็นจริง นั่นก็คือเรื่องนี้ น่าจะเป็นเรื่องแต่งครับ คือข้อมูลตรงนี้เนี่ยผมต้องขอบอกก่อนว่ามันไม่ได้ยืนยัน 100% นะฮะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแต่ง แต่แนวโน้มหรือข้อพิสูจน์ต่างๆเนี่ยเขาได้บอกไว้เยอะแยะมากมาย โดยอย่างแรกนั้นนั่นก็คือผลงานของจีนดิสเนี่ยถ้าคุณผู้ชมลอง search หาในช่อง Google หรือว่า YouTube ทั่วไป ก็ยังสามารถหาดูได้อยู่เกือบทั้งหมดเลย ซึ่งถ้าใครได้ลองไปดูแล้วเนี่ยจะรู้ว่าทั้งภาพทั้งเสียงหรือเนื้อหาเนี่ยมันไม่ได้โหดร้ายแบบที่คิดเลย คือทุกอย่างออกมาคุณภาพอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีแล้วก็สนุกมาก ใช้คำว่ามันก็ไม่ได้โหดร้ายอย่างที่คิด หรือว่าไม่ได้โหดร้ายอย่างที่เขาเล่าต่อๆกันมาเลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจุดแรกที่เป็นข้อสังเกตว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องแต่ง ส่วนข้อที่ 2 นั่นก็คือเรื่องนี้เนี่ยถูกพูดถึงขึ้นมาประมาณเมื่อปี 2010 ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ใช้คำว่า creepypasta หรือว่าการแต่งเรื่องผีที่จินตนาการขึ้นมาเนี่ยโด่งดังมากๆ และเนื้อหาเกี่ยวกับ Tom Basement ตรงนี้เนี่ยถูกเปิดเผยออกมาครั้งแรกผ่านเว็บ Creepypasta ด้วย ฉะนั้นแล้วเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้สูงมากเลยนะครับว่าเรื่องเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องแต่ง ซึ่งตรงนี้เนี่ยนั่นก็คือข้อสังเกตที่ใช้คำว่าเรื่องนี้น่าจะแต่งขึ้นมา และเป็นสาเหตุว่าทำไมหลาย ๆ คนจึงไม่สามารถหาคลิปของ Tom Basement ดูได้นั่นเองครับ แต่ตรงนี้มันก็ยังมีอีกหนึ่งปริศนาที่ใช้คำว่าคนเนี่ยยังพูดถึงกันอยู่ในยุคปัจจุบันอยู่เยอะแยะมากมาย และใช้คำว่าเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นจริง ๆ อยู่ด้วย นั่นก็คือเรื่องของเด็กที่ดู Tom and Jerry แล้วฆ่าตัวตายนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ตรงนี้ผมต้องขอพูดเลยครับว่านี่คือเรื่องจริงครับ คือตรงนี้ถ้าใครได้ดู Tom and Jerry จริง ๆ แล้ว ทุกคนจะรู้เลยครับว่า Tom and Jerry นั้นเป็นการ์ตูนที่ใช้คำว่าเหนือกฎทุกอย่างเลยก็ว่าได้ โดนรถชนก็แบนกลายเป็นกระดาษ โดนของแข็งโยนเข้าใส่ก็กลายเป็นรูปลักษณ์นั้น หล่นเข้าไปในภาชนะใดภาชนะหนึ่งก็กลายเป็นรูปลักษณ์นั้น หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกินกฎความเป็นไปได้เนี่ยคือทุกอย่างมันอยู่ใน Tom and Jerry หมดเลย คือถ้าเกิดว่าเรามองในรูปแบบของความบันเทิงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตลกและสนุกมาก แต่คุณผู้ชมลองนึกถึงความเป็นจริง ตัวผมในวัยเด็กผมก็เคยผ่านจุดนั้นมา ผมดู Tom and Jerry ในยุคนั้น แล้วผมบอกเลยว่าเมื่อผมเห็น Tom โดนแกล้งหรือ Jerry โดนแกล้ง และกลายเป็นรูปลักษณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโดนรถทับและแบนตัวหล่นไปในภาชนะและเปลี่ยนรูปร่าง คือในหัวผมหลังจากที่ดูการ์ตูนผมคิดว่าถ้าผมโดนรถชนยังไงผมก็ไม่ตาย ผมโดนรถชนผมก็แบนและผมก็เด้งกลับมาเหมือนเดิมเหมือน Tom ก็ได้ คือตรงเนี้ยมันมีเด็กหลาย ๆ คนคิด ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย และตรงนี้เนี่ยก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้คนหลาย ๆ คนหรือคนบางคนเนี่ยใช้คำว่าดูการ์ตูนโดยที่ไม่มีวิจารณญาณและแยกแยะความเป็นจริงกับการ์ตูนไม่ได้ ฉะนั้นแล้วตรงเนี้ยมันเลยเป็นสาเหตุทำให้คนบางคนอาจจะเลียนแบบการ์ตูนและวิ่งเข้าไปให้รถชนก็เป็นได้ครับ และตรงนี้เนี่ยผมอยากรู้ว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของ Tom and Jerry ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของตอน Tom Basement ที่ผมเล่ามา หรือแม้แต่เหตุการณ์ After Effect ที่เกิดขึ้นหลังจากที่เด็กดู Tom and Jerry และเลียนแบบตามเนี่ยแต่ละคนคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผมหน่อยแล้วกันนะครับและตรงนี้นะครับผมต้องขอพูดเหมือนเดิมเหมือนกับทุกๆคลิปนั่นก็คือโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะครับและตรงนี้นะครับถ้าเกิดคำพูดคำจาใดไม่สุภาพหรือกริยาใดทำให้ใครไม่พอใจนั้น ผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วย และตรงนี้นะครับก่อนจากกันไปผมต้องขอพูดหนึ่งอย่างเลย นั่นก็คือคลิปนี้นะครับทำขึ้นมาไม่ได้มีเจตนาจะโจมตี Tom and Jerry แต่อย่างใด ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบการ์ตูน Tom and Jerry มากๆ และชอบการ์ตูนหลาย ๆ เรื่องเลยก็ว่าได้ แต่หนึ่งอย่างที่ผมรับรู้ได้จากการดูการ์ตูนเลยนั่นก็คือ ในตอนเด็กนั้นผมเป็นเด็กหนึ่งคนนะฮะที่ดูการ์ตูนหลาย ๆ เรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็แล้วแต่รวมถึง Tom and Jerry เนี่ยคือผมดูไปแล้วผมรู้สึกว่ามันจะมี moment หนึ่งที่แบบว่าเราไม่สามารถแยกแยะได้ว่าความเป็นจริงกับสิ่งที่สร้างขึ้นมานั้น มันไม่ใช่สิ่งเดียวกัน และมันไม่สามารถเอามาใช้ร่วมกันได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราหลุดความคิดนี้ไปผสมรวมกันระหว่างความเป็นจริงกับสิ่งที่สร้างขึ้นมานั้น มันก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหาย หรือมันก็อาจจะทำให้เด็กคนคนหนึ่งเนี่ยเลียนแบบการ์ตูนโดยที่ไม่คิดว่านี่คือสิ่งที่แต่งขึ้นมาก็เป็นได้ ฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนเรื่องไหนก็แล้วแต่ เราก็ต้องมีการดูแลและอธิบายและคอยสอนลูกหลานให้เขามีความรู้และมีการคิดไตร่ตรองนั่นเองครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดท่านชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วย และเจอกันสำหรับหลอนสุดสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าท่านอยากรู้เรื่องอะไรอยากให้ผมทำเรื่องอะไร คอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมไปเลยครับเอาเป็นว่าวันนี้ผมเอฟบมตีเหล Pongpitak ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ปู